นะครับเราจะดูพระคำของพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ ฟิลิปปีบทที่สามครับฟิลิปปีบทที่สาม บทที่สี่ครับบทที่สี่โทษทีฟิลิปปีบทที่สี่นะครับ ฟิลิปปีบทที่สี่เราจะอ่านข้อที่หนึ่งถึง ข้อที่ ห้าครับ หนึ่งถึงข้อที่ห้าครับ
ฟิลิปปีนะครับบทที่สี่หน้าที่สองสามเจ็ดสามนะครับ สองสามเจ็ดสามข้อที่หนึ่งนะครับ เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าผู้เป็นที่รัก เป็นที่ปรารถนาเป็นที่ยินดีและเป็นมงกุฎของข้าพเจ้า ผู้ที่รักของข้าพเจ้าจงยืนมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าขอเตือนนางยูโอเดียและขอเตือนนางสินทิเค ให้มีจิตใจปรองดองกันในองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าขอร้องท่านด้วยผู้เป็นเพื่อนร่วมแอกแท้ๆของข้าพเจ้า ให้ท่านช่วยผู้หญิงเหล่านั้นผู้ซึ่งได้ทำงานในข่าวประเสริฐด้วยกันกับข้าพเจ้า และกับเคลเมด้วยรวมทั้งคนอื่นที่เป็นเพื่อนร่วมงานของข้าพเจ้า ซึ่งชื่อของเขาเหล่านั้นมีอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตแล้วข้อสี่นะครับจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด จงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวงองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว
โอเคครับเจมส์นำเราอธิษฐานครับ
พระบิดาครับเรารักพระองค์เรารักพระวจนะคำของพระองค์พระองค์ครับเราต้องการอย่างมากที่จะเข้าใจถึงพระวจนะคำของพระองค์เพราะเรารู้ว่า ทางของเราความคิดของเราหลักการของเราเองมันใช้ไม่ได้ผลในชีวิตของเราพระองค์ครับเรารู้และยอมรับแล้วก็เชื่อว่าพระวจนะคำของพระองค์เป็นเข็มทิศที่ดีที่สุดในชีวิตของเราขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะประทานความเข้าใจกับเราทุกคนในเช้าวันนี้ด้วยเราอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า
ฟิลิปปีนะครับเป็นจดหมายที่อาจารย์เปาโลเขียนถึงคริสตจักรที่ฟิลิปปีนะครับและอาจารย์เปาโลได้ยินข่าวในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่นั่นและอาจารย์เปาโลเป็นห่วง คนที่นั่นเพราะอาจารย์เปาโลเคยประกาศกับเขามีคนรับเชื่อที่นั่นแล้วก็มีคริสตจักรที่นั่น นะครับและสิ่งที่อาจารย์เปาโลสั่งและก็เขียนถึงคริสตจักรที่นี่นะครับในเช้าวันนี้เราจะดูสามสิ่งที่อาจารย์เปาโลสั่งแล้วก็จริงๆในสิ่งที่อาจารย์เปาโลเขียนถึงคริสตจักรที่ฟิลิปปี ในยุคนั้นนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเราถ้าเราดูข้อที่สองที่สามเราเห็นถึงคนในคริสตจักรมีการทุ่มเถียงกัน มีการทะเลาะกันในคริสตจักรนะครับซึ่งในยุคนั้นก็เกิดขึ้น และในยุคปัจจุบันของเราก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับซึ่งทั้งสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเราในเช้าวันนี้นะครับหัวข้อของเราก็คือจงทำเช่นนี้เถิด อาจารย์เปาโลสั่งคริสตจักรที่ฟิลิปปีว่าจงทำเช่นนี้เถิด นะครับสามสิ่งในเช้าวันนี้เราจะดูด้วยกันนะครับ เราดูสิ่งแรกนะครับเราดูข้อที่สองถึงข้อที่ ข้อสองถึงข้อที่สี่ครับ เจมอ่านข้อสองถึงข้อที่สี่ครั้งครับ
ข้อสองนะครับ ข้าพเจ้าขอเตือนนางยูโอเดียและขอเตือนนางสินทิเคให้มีจิตใจปรองดองกันในองค์ผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าขอร้องท่านด้วยผู้เป็นเพื่อนร่วมแอกแท้แท้ของข้าพเจ้าให้ท่านช่วยผู้หญิงเหล่านั้นผู้ซึ่งได้ทำงานในข่าวประเสริฐด้วยกันกับข้าพเจ้าและกับเคลเมด้วย รวมทั้งคนอื่นที่เป็นเพื่อนร่วมงานของข้าพเจ้าซึ่งชื่อของเขาเหล่านั้นมีอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตแล้ว
พอแล้วครับ ซึ่งเราเห็นข้อที่สองข้อที่สามเราเห็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลเป็นห่วงคริสตจักรที่นั่นและอาจารย์เปาโลได้ยินข่าวถึง ผู้หญิงเหล่านี้นะครับ ทะเลาะกันนะครับทุ่มเถียงกันกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในในคริสตจักรนะครับสิ่งแรกที่อาจารย์เปาโลบอกเรานะครับคำว่าจงหมายความว่า ให้ให้ตั้งใจและให้ทำตามนั้น นะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโล ปรารถนาและอยากจะสั่งพี่น้องที่คริสตจักรที่ฟิลิปปีให้ระวังนะครับอย่างแรกที่อาจารย์เปาโลบอกว่าจงหยุดที่จะทุ่มเถียงกัน ในคริสตจักรพี่น้องครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเวลาที่เรามารวมกันแบบนี้พี่น้องครับสิ่งที่สำคัญที่สุด เวลาที่เราอยู่ในคริสตจักรคริสตจักรไม่ใช่อาคารนะคริสตจักรคือ พี่น้องที่มารวมกัน และหลายๆครั้งหลายคน ยิ่งหลายคนก็ยิ่งหลายปัญหา ซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราควรจะโฟกัสไปที่พระคำของพระเจ้า และจุดหมายปลายทางหลักของเราก็คือพระคำของพระเจ้า ถ้าเราเดินตามพระคำของพระเจ้า ทุกอย่างจะไปได้ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาความเป็นส่วนตัวของพวกเราเข้ามารวมกัน ปัญหาเกิดครับ ปัญหาเกิดแน่นอนและในตอนนี้เช่นกันผมเชื่อว่าในคริสตจักรที่ฟิลิปปีนะครับ อาจารย์เปาโลได้ยินข่าวถึงผู้หญิงสองคนนี้ เขามีการทะเลาะกันมีการทุ่มเถียงกันในเรื่องต่างๆนะครับซึ่ง บางครั้งพี่น้องครับ ทำไมอาจารย์เปาโลพูดถึงผู้หญิงเหล่านี้ เพราะส่วนมากพี่น้องรู้ไหมปัญหาเกิดขึ้น ส่วนมากนะผมไม่ได้บอกว่าผู้หญิงไม่ดีนะ จะมาจากผู้หญิง เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่น้องรู้ไหมความบาปของเราเข้ามาสู่พวกเราเพราะใครครับเพราะผู้หญิง แล้วก็นำไปสู่ผู้ชาย และผมไม่ได้บอกว่าผู้หญิงไม่ดีนะครับ แต่ผู้หญิง เป็นผู้ที่อ่อนแอกว่า ซึ่งเมื่อเรารู้ว่าเราอ่อนแอเราต้องระวัง เพราะผู้หญิงสามารถที่จะได้รับการล่อลวงหรืออะไรง่ายขึ้นนะครับซึ่งเราต้องระวังในจุดนี้ในคริสตจักรเช่นกันนะครับสิ่งที่ซาตานมันใช้หลักการเดียวกันกับปฐมกาลก็คือผู้หญิง ซึ่งเราต้องระวังครับว่าเราอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้าสิ่งที่เราต้องระวังที่สุดคือ อย่ามีปัญหา ถ้าเมื่อไหร่เรามีปัญหากันหรือทุ่มเถียงกันหรือตามการแตกแยกในคริสตจักรพี่น้องครับเราต้องถามตัวเองว่า เรากำลังอยู่ในทางของพระเจ้าไหม เรากำลังเป็นเครื่องมือของพญามารซาตานหรือเปล่า และอาจารย์เปาโลสั่งกับคริสตจักรที่นี่ว่าจงหยุดทุ่มเถียงกัน ให้ระวังตรงนี้ครับเพราะการที่เราอยู่ด้วยกันแบบนี้พี่น้องครับเราต้องระวัง เพราะหลายๆครั้งถ้าเราไม่นึกถึงพระคำของพระเจ้าถ้าเราไม่นึกถึงในทางของพระเจ้าพี่น้องไหมปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน นะครับและจริงๆไม่ใช่แค่ผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายด้วย นะครับซึ่งหลายๆครั้ง เราอยู่ด้วยกันพี่น้องครับเราต้องมีความคิดมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันในทางเดียวกัน ในทางของพระเจ้าซึ่งเราจำเป็นจะต้องเตือนสติซึ่งกันและกันว่า บางครั้งอ่ะเวลาที่เราคุยกันไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย เราคุยกันพี่น้องครับเราต้องนึกถามว่าเราคุยกันเนี่ยเรากำลังทำให้มันแตกแยก หรือเราทำให้ในทางของพระเจ้า เพราะหลายๆครั้งผมเชื่อว่าทุกคนคุยกัน เราต้องถามว่าเราคุยเรื่องคนอื่น และทำให้เราแตกแยกกัน หรือเราคุยเพื่อจะหนุนใจกัน พี่น้องครับเราต้องสังเกตว่าในการที่เราสามัคคีธรรมกัน เราต้องถามว่าเราคุย แล้วมันได้ประโยชน์ หรือมันทำให้เสียประโยชน์ เพราะหลายๆครั้งเรานั่งคุยกันพี่น้องครับเราไม่อยากจะเป็นเหมือนตอนที่เราไม่เชื่อพระเจ้า เวลาเรานั่งคุยกันเราอยากจะคุยเรื่องของพระเจ้า คุยเรื่องความชื่นชมยินดีในทางของพระเจ้าชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งที่โอ้มีคนรับเชื่อที่นั่นมีคนเปลี่ยนแปลงชีวิตที่นั่นที่นี่นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะคุยกัน เพื่ออะไรรู้ไหมครับหนุนใจคนอื่น ช่วยคนอื่นเสริมสร้างคนอื่นขึ้นแต่ไม่ใช่แบบคนเหล่านี้เขากำลังคุยกันและทุ่มเถียงกันทะเลาะกันนี่คือสิ่งที่พระเจ้าไม่ต้องการในคริสตจักรของพระเจ้า และอาจารย์เปาโลบอกว่านี่คือสิ่งที่สามสิ่งที่ในคริสตจักร ไม่ควรจะเป็น อย่างแรกก็คือจงหยุดที่จะทุ่มเถียงกัน สิ่งที่สองที่อาจารย์เปาโล บอกคริสตจักรที่ฟิลิปปีนะครับเราดูข้อที่ ข้อที่สี่ครับ เราดูข้อที่สี่ครับ
จงชื่นชมยินดีในองค์ผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด
สิ่งที่สองที่เราเห็นในข้อที่สี่ก็คืออาจารย์เปาโลบอกว่าจงอีกครั้งอาจารย์เปาโลสั่งคริสตจักรที่นั่นว่า จงชื่นชมยินดีในองค์ผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ทำไมอาจารย์เปาโลพูดอย่างนี้ครับเพราะในคริสตจักร มันมีเวลาที่ดี เวลาที่ไม่ดี ใช่ไหมครับในชีวิตเราเช่นกันมันมีเวลาที่ดีเวลาที่ไม่ดี ถามว่าเราอยากจะให้มันดีตลอดไหม ใจเราอยากให้มันเป็นแบบนั้น แต่หลายครั้งชีวิตจริงมันเป็นแบบนั้นไหมไม่ แต่อาจารย์เปาโลบอกว่าไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามอาจารย์เปาโลบอกว่าสิ่งที่เราควรที่จะเป็น ในพระเจ้า คือจงชื่นชมยินดี เพราะอะไรรู้ไหมครับเวลาเราชื่นชมยินดีเราไม่ได้แค่ สรรเสริญพระเจ้า แต่เราหนุนใจคนอื่นด้วย หลายๆครั้งพี่น้องเวลาเราฟังเราคุยกันเราอยากคุยเรื่องอะไร เรื่องดีหรือไม่ดี แต่พี่น้องครับอย่าให้เราเป็นคนที่เสพสิ่งที่ไม่ดี คนบางคนนั่งคุยเรื่องดีไม่ได้ ต้องคุยเรื่องที่ไม่ดี เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเราเสพสิ่งที่ไม่ดีตลอดแล้วเราไม่สามารถที่จะรับสิ่งที่ดีได้ พี่น้องครับอย่าเป็นคริสเตียนแบบนั้น และอาจารย์เปาโลบอกว่าให้เราเป็นคนที่ควรที่จะสรรเสริญชื่นชมยินดีในทางของพระเจ้าอยู่ตลอด เวลาที่เราคุยกันให้เราชื่นชมยินดีในทางของพระเจ้าทุกเวลาเพราะอะไรครับเพราะเวลาที่ไม่ดีมันก็มี แต่เวลาที่ไม่ดีนั่นก็พิสูจน์ว่าเราจะชื่นชมยินดีพระเจ้าได้ไหม เพราะการชื่นชมดีพระเจ้าพี่น้องควรจะมีในคริสตจักร ควรจะมีในครอบครัวเรา ควรจะมีในชีวิตของเรา ทั้งสามสิ่งในเช้าวันนี้ครับมันควรมีในชีวิตของพวกเรา สิ่งแรกคือหยุดที่จะทุ่มเถียงกัน ในครอบครัวเหมือนกันพี่น้องครับหลายๆครั้งพี่น้องเวลาเราทุ่มเถียงกัน เราไม่มีใครชนะนะ เราทุ่มเถียงกันในครอบครัวไม่มีใครชนะ ไม่ว่าสามีชนะเราก็เถียงกัน เราก็ทะเลาะกันผมถามว่าใครชนะไม่มีใครชนะ ในคริสตจักรเหมือนกันเวลาเราทุ่มเถียงกันใครชนะครับไม่มีใครชนะคนที่ชนะคือซาตาน ที่มันชอบมันมันต้องการสิ่งนั้นแต่พระเจ้าไม่ได้ชื่นชมยินดี เวลาที่เราชื่นชมยินดี ในพระเจ้า ซาตานมันเกลียดครับ เมื่อเราสรรเสริญพระเจ้าซาตานมันเกลียด มันไม่ต้องการสิ่งนั้นแต่พี่น้องครับ สิ่งที่สองที่เราต้องมีคือชื่นชมยินดี ในชีวิตเราพี่น้องครับ ไม่ว่าเราจะเจออะไร ให้เราเรียนรู้ที่จะชื่นชมยินดี พี่น้องไหม ตั้งแต่ผมเชื่อพระเจ้ามา ผมจะคิดบวกมากขึ้น คนที่คิดบวกหรือคิดในทางของพระเจ้าเวลาเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราจะมองปัญหา บางครั้งเป็นพระพร เป็นการเรียนรู้เป็นสิ่งที่จะช่วยเราที่จะดีขึ้น แต่แต่ก่อนรู้ไหมครับเวลาเราไม่มีเรามีปัญหาเราไม่อยากจะเจอ และพี่น้องรู้พอเราเจอปัญหาเราไม่เรียนรู้เราก็จะกลับไปเจอเหมือนเดิมอีก แต่ในทางของพระเจ้าเราเจอปัญหาเราขอบคุณพระเจ้าเราเรียนรู้เราเห็นมันเหมือนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเปิดตาให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้น และเวลาที่เราเข้าใจในทางของพระเจ้ามากขึ้นเราสามารถที่จะชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้ แต่คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าไม่มีใครต้องการปัญหา ไม่มีใครอยากจะเจอกับสิ่งที่ไม่ดีแต่พี่น้องครับแต่พระเจ้าบอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระเจ้าใช้ทุกอย่างได้ พระเจ้าใช้ทุกปัญหาได้ พระเจ้าใช้ทุกอย่างที่จะให้เราชื่นชมยินดีให้เราดีขึ้นพี่น้องครับผมขอบคุณพระเจ้าสำหรับปัญหา ปัญหาเปลี่ยนแปลงชีวิตผม ปัญหาทำให้ผมเรียนรู้ทำให้ผมดีขึ้นกับคนอื่น กับการรับใช้กับการพูดคุยกับคน พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้มันช่วยเรา แต่พี่น้องครับถ้าเรามีแต่สิ่งที่ดีเราเลยไม่รู้ว่าเราบกพร่องอะไร เราไม่รู้ว่าเราผิดพลาดตรงไหน แต่พระเจ้าพระเจ้าสามารถใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อจะช่วยเราครับ เพื่อจะช่วยเราเรียนรู้เพื่อจะช่วยเราที่จะชื่นชมยินดีในทางของพระเจ้า ถ้าเราถ้าเราเป็นเป็นลูกของพระเจ้า เรียนรู้ครับ ที่จะคิดบวก คิดบวกคือ ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นเราสามารถชื่นชมยินดีได้ เพราะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเจ้าสามารถใช้ได้ทุกอย่าง บางครั้งสิ่งที่ไม่ดีกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีได้ ผมเห็นหลายๆครั้งพี่น้องปัญหาเข้ามาถามว่าเราชอบไหม แต่พี่น้องไหม มันช่วยเรา ที่จะปกป้อง พี่น้องรู้ไหมว่า วัคซีนที่เขาฉีด ให้กับเราช่วงเป็นโควิดหรือวัคซีน เป็นหวัดอะไรก็ตามไข้หวัดใหญ่อะไรก็ตามพี่น้องเขาเขาเขาฉีดเชื้อ ที่มันเราควรจะมีเพื่อป้องกัน การมันเป็นหวัดเวลาเราเป็นแล้ว มันครั้งต่อไปอ่ะเราจะเป็นยากขึ้น คือการป้องกันไปในตัวมันจะสร้างภูมิป้องกันในตัว เช่นกันครับปัญหา มันเป็นแบบนั้นในชีวิตของพวกเราโอเคแล้วไม่มีใครอยากให้ป่วยครับไม่มีใครอยากให้เป็นหวัดหรือเป็นโควิดแต่เมื่อเราเป็นพี่น้องมันเป็นภูมิป้องกันเรา ช่วยเราที่จะดีขึ้นที่จะป้องกันโรคเหล่านั้นเช่นกันครับปัญหา ปัญหาจะช่วยเรา ที่จะป้องกันตัวเรา และเราจะรู้ว่าเออเราเคยเจอแล้ว และเราจะดีขึ้น และพี่น้องครับพระเจ้าบอกว่าสิ่งเหล่านี้ มันจะช่วยเราที่จะชื่นชมยินดีในพระเจ้า เพราะหลายๆครั้งอ่ะ ผมจำได้แต่ก่อน ผมไม่ชอบปัญหา ผมไม่ชอบทะเลาะผมไม่ชอบที่จะเจอสิ่งที่ไม่ดี แต่พี่น้องรู้ไหมครับ เวลาเราเราหลีกเลี่ยงมัน และเราคิดว่ามันไม่ดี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  เราก็คิดว่าเราไม่ชอบ แต่พี่น้องรู้ไหมเมื่อเราเป็นแบบนั้นเราจะไม่เรียนรู้อะไรเลย และเพื่อเราเจอ แล้วเราก็จะไปโทษว่าทำไมเราถึงเจอ เพราะอะไรเราถึงเจอ แล้วเราจะไปโทษคนนั้นคนนี้ที่สร้างปัญหาแต่จริงๆพี่น้องครับ เราควรมองที่เรา มองที่ปัญหา และมองที่พระเจ้าว่าพระเจ้าอนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นพระเจ้าต้องการให้เราเรียนรู้อะไร และเมื่อเราเรียนรู้เราเข้าใจพี่น้องครับเราสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้ เราสามารถชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้ เพราะหลายๆครั้งอ่ะพี่น้องผมคุยกับเต้เต้บอกว่าอาจารย์ทำไมคนมาเชื่อพระเจ้า ยากจังทำไมเขาไม่อยากเชื่อพระเจ้ามันง่ายนิดเดียว ผมบอกว่าเต้ จำได้ไหม ทำไมเราไม่มาเชื่อพระเจ้าตอนนั้น เราได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าก่อนหน้านี้ทำไมไม่เชื่อ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเรายังไม่ลำบากไง เรายังไม่เจอปัญหา พี่น้องคนที่ตกต่ำคนที่แย่เท่านั้นถึงจะมาถึงพระเจ้าเห็นไหมครับว่าหลายๆครั้งเราจะไปมองว่าเอ้ยถ้าเราดีเราจะมาถึงพระเจ้าไม่ไม่มีใครดีมาถึงพระเจ้า เพราะหลายๆครั้งอ่ะ ผมเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตใครบางคน ที่เรารู้จัก หลายๆครั้งอ่ะการตกต่ำ บางครั้งอ่ะ เราไม่อยากให้เขาเจอหรอกครับ แต่บางครั้งเมื่อเขาเจอ ปัญหานั้นอาจจะนำเขามาถึงพระเจ้าก็ได้ ผมเห็นปัญหามากมายนำคนที่นี่มาถึงพระเจ้า และพี่น้องกับความตกต่ำเราไม่อยากให้ครอบครัวเราเจอญาติเราเจอหรือคนนั้นคนนี้เจอแต่พี่น้องแม้สิ่งเหล่านี้มันจะนำเขามาถึงพระเจ้า เมื่อเขามาถึงพระเจ้าเพราะปัญหานั้นมันเกิดอะไรครับความชื่นชมยินดี เพราะอะไรรู้ไหมเขาชีวิตเขาได้เริ่มสิ่งที่ดีกว่า ได้เริ่มสิ่งที่ดีกว่าและสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้ ซึ่งหลายๆครั้งเราเราต้องเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลต้องการอยากจะบอกแก่เราว่า จงชื่นชมยินดีในทุกเวลา เราต้องเรียนรู้ครับเรียนรู้ในทางใหม่ ทางของพระเจ้า ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเสมอไป ปัญหาเป็นสิ่งที่จะช่วยเราให้ดีขึ้น ที่จะช่วยเราที่จะสรรเสริญพระเจ้าได้เพราะอะไรรู้ไหมครับพระเจ้าทรงดีเสมอ พระเจ้าผมไม่เคยโทษพระเจ้าในปัญหาที่เข้ามา ผมไม่เคยโทษพระเจ้า จริงๆครับผมไม่เคยโทษพระเจ้าในปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของผมผมโทษใครครับผมโทษตัวผมเอง และขอบคุณพระเจ้าที่อนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อเราจะเรียนรู้ เพื่อเราจะดีขึ้น และเพื่อเราจะสรรเสริญพระเจ้าได้ พี่น้องไหมครับอาจารย์เปาโลรู้ว่า ถ้าเราศึกษาชีวิตอาจารย์เปาโลชีวิตอาจารย์เปาโลดีตลอดไหมไม่ครับ พี่น้องรู้ไหมพออาจารย์เปาโลมาเชื่อพระเจ้ายิ่งรับใช้พระเจ้าชีวิตอาจารย์เปาโลยากลำบากนะ แต่อาจารย์เปาโลเรียนรู้ที่จะชื่นชมยินดีในพระเจ้า และอาจารย์เปาโลรู้ว่าทุกปัญหา พระเจ้าให้เจอพระเจ้าก็สอนเขาช่วยเขาที่จะผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้ และสุดท้ายอาจารย์เปาโลบอกว่า ข้าพเจ้าชื่นชมยินดี ข้าพเจ้าชื่นชมยินดีและอาจารย์เปาโลเข้าใจถึงความชื่นชมยินดีในทางของพระเจ้าและอาจารย์เปาโลอยากจะบอกพวกเราว่า เราควรเรียนรู้ ที่จะชื่นชมยินดีในพระเจ้าในทุกเวลา ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น ข้าพเจ้าย้ำอีกครั้ง จงชื่นชมยินดีเถิด นี่คือสิ่งที่สองที่อาจารย์เปาโลบอกว่าคริสตจักรควรจะมี ทุกคนควรจะมีอย่างแรกก็คือ จงหยุด ทุ่มเถียงกัน ในบ้าน ในครอบครัวในคริสตจักร สิ่งที่สองครับจงชื่นชมในองค์ผู้เป็นเจ้าทุกๆอย่าง ทุกๆเวลา สิ่งที่สามครับ ดูดูข้อที่ห้าครับ
จงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวง องค์พระเป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว
สิ่งที่สามที่อาจารย์เปาโลสั่งให้คริสตจักรที่ฟิลิปปี มีในชีวิตของพวกเขาเห็นไหมครับข้อที่ห้าบอกว่าอะไรครับจง จงให้จิตใจของที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวง สิ่งที่สามที่เราทุกคนต้องมีที่อาจารย์เปาโลว่าเราทุกคนควรที่คริสเตียนควรจะมี สิ่งที่สามคือจิตใจที่อ่อนสุภาพ คริสเตียนไม่ควรจะเป็นคนที่แข็งกระด้าง พี่น้องครับเราไม่จำเป็น จะต้องเป็นตัวเราในทางที่ไม่ดี พี่น้องเข้าใจใช่ไหมครับ คืออะไรที่ไม่ดีเราควรเปลี่ยน ผมผมผมได้ยิน ข่าวดีจากผู้รับใช้คนหนึ่ง อาจารย์กวิทบอกผมว่ามีคนหนึ่งที่เชื่อพระเจ้าแต่ก่อนอ่ะเมื่อเขาเชื่อพระเจ้าเขาไม่อยากจะพูดกับคน แต่ตอนเนี้ยพระเจ้าทำงานในจิตใจเขาและตอนเนี้ยพี่น้องไหม <coughs> จากคนที่ไม่อยากจะคุยกับใครอยากจะรับใช้พระเจ้า อยากจะคุยกับคนเพราะอะไรรู้ไหมไม่ใช่เพราะตัวเขาเพราะพระเจ้า พี่น้องรู้ไหมเวลาเราคุยกับคนมันแสดงออกถึงการสุภาพอ่อนโยน คริสเตียนควรจะเป็นแบบนั้น พระเยซูคริสต์อ่อนโยนแต่ไม่ได้อ่อนแอ คำว่าอ่อนโยนไม่ได้หมายความว่าทำให้เราอ่อนแอนะครับ คือเราควรสุภาพกับทุกคนเราควรที่จะเป็นพยานเพราะสิ่งนี้พระเจ้าบอกว่าจงมีจิตใจที่อ่อนสุภาพ ของท่านประจักษ์แก่ทุกคนคือจิตใจที่อ่อนสุภาพอ่อนโยนต่อทุกคน ให้มันประจักษ์ออกให้คนอื่นเห็น ว่าเมื่อเราเป็นเป็นลูกของพระเจ้าเราไม่เป็นเหมือนแต่ก่อน พี่น้องครับคำพูดหยาบคาย หรือคำพูดที่ไม่สุภาพ ไม่ควรจะออกจากปากเรา แต่ก่อนโอเคเรายังไม่เชื่อพระเจ้าเรามีภาษาอีก ไม่ว่าภาษาวัยรุ่นหรือภาษาอะไรก็ตาม แต่พี่น้องพอเราเชื่อพระเจ้า ภาษาใหม่ที่เราควรจะมีคือภาษาของพระเจ้า เพราะอะไรรู้ไหมครับพระเจ้าบอกว่าความสุภาพอ่อนโยน ของท่านควรประจักษ์แก่คนทั้งปวง สิ่งนี้พี่น้องครับคำพูดที่สุภาพ คำพูดที่อ่อนโยน การกระทำตัวที่อ่อนโยนอ่อนสุภาพต่อคนอื่นมันควรจะบ่งบอกว่าเราคือลูกของพระเจ้า อาจารย์เปาโลบอกว่าสิ่งนี้ เราควรเป็น เราควรมีในชีวิตของพวกเรา พี่น้องครับ หลายๆครั้ง เราอาจจะพูดกับคนอื่นเราไม่อ่อนสุภาพ เราพูดอะไรก็ได้ พี่น้องเคยเจอไหมคนบางคนผมเห็นหลายคนพี่น้องเหมือนกัน เวลาอยู่ด้วยกัน บางคนเจอกันไม่เคยหวัดดีกัน พี่น้องเคยเป็นไหมไม่เคยหวัดดีมาเพื่อนเจอกันไม่เอ้ย ไม่ไม่เคยหวัดดีเพื่อนหรืออะไรก็ตามไม่เคยทักทาย แต่พอ มีคนที่เรานับถือเข้ามาปุ๊บ เราหวัดดีทันที ผมเห็นพี่น้องทำกับผมกับหลายๆคนแบบนี้ พออยู่ด้วยกันเขาผมไม่รู้ว่าเขาทักทายกันไหมนะแต่พอเขาเห็นผมหวัดดีครับอาจารย์ มันบ่งบอกถึงอะไรรู้ไหมครับ มันบ่งบอกถึงว่าตอนที่เราไม่ได้เจอคนที่เรานับถือเราเป็นยังไง แล้วพอเจอคนที่เรานับถือเราเป็นยังไง แต่ความอ่อนสุภาพอ่อนโยนพระเจ้าบอกว่าเราควรเป็นแก่คนทั้งปวง นั่นหมายความว่าทุกคน สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นที่ดีที่นี่ก็คือ เราเจอกัน อันนี้ผมไม่รู้นะสำหรับผมอะทุกคนอ่อนโยนกับผม แต่ผมไม่รู้ว่าพี่น้องอ่อนโยนกับกันหรือเปล่าหรือเปล่า เวลาที่เราเจอกันพี่น้องเราควรเป็นอย่างนั้นครับเราควรสวัสดีกันเราควรที่จะแสดงถึงความสุภาพอ่อนโยนต่อกันและกัน พระเจ้าบอกว่านี่คือควรเป็นสัญญาณเป็นภาพพจน์ที่ลูกของพระเจ้าควรจะมี ซึ่งเราควรจะเป็นแบบนั้น เวลาที่เราเจอกันเวลาที่เราอยู่ด้วยกันพระเจ้าบอกว่าข้อที่ห้าครับ พระเจ้าบอกว่าองค์ผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว พี่น้องครับเราควรเป็นเพื่ออะไรพยานชีวิตของเรา อาจารย์โกวิทเล่าให้ฟังว่าคนคนนี้แต่ก่อนไม่อยากคุยกับใครแต่ตอนนี้อยากจะคุย อยากจะแสดงออกอยากจะนำคนมาถึงพระเจ้า เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่น้องเป็นพยานแบบนี้การมีจิตใจที่สุภาพอ่อนโยน มันเป็นพยานที่จะนำคนมาถึงพระเจ้า ทุกคนอยากจะเจอคนที่สุภาพอ่อนโยน ผมเชื่อว่าพี่น้องก็อยากเจอ พี่น้องอยากจะมีคนที่สุภาพอ่อนโยนรอบข้างพี่น้อง ในที่ทำงานพี่น้องในคริสตจักรของพี่น้องในครอบครัวของพี่น้อง และพี่น้องครับก่อนที่เราจะไปหวังว่าคนอื่นต้องเป็นกับเรา ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน ในบ้านเรา เราต้องถามว่า เราเป็นตัวปัญหา หรือเราเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยน ในบ้านเราควรเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยน คำพูดของเรา การกระทำของเรา พี่น้องครับในบ้านถ้าทุกคนสุภาพอ่อนโยนรู้ไหม ไม่มีปัญหา แต่หลายๆครั้งพี่น้องรู้ไหม เราต้องสุภาพอ่อนโยนในครอบครัวก่อน ก่อนที่เราจะไปสุภาพอ่อนโยนต่อคนอื่น เพราะหลายๆครั้งจริงๆเป็นแบบนั้นครับ ตอนอยู่กับเพื่อนอีกอย่างหนึ่ง เจอคนที่เราเคารพนับถือเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่เราควรสุภาพอ่อนโยนกับทุกคน ไม่ว่าคนรอบข้าง ภรรยาลูกเรา เรื่องคำพูดดีๆมันเป็นสิ่งที่ดีครับ ผมอยากให้ลูกผมเรียนรู้แบบนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมระวังมากที่สุดคือคำพูดที่ไม่สุภาพ เพราะผมไม่อยากให้ลูกผมเป็นแบบนั้น ผมไม่อยากให้ลูกผมเรียนรู้แบบนั้นและเอาไปใช้ แม้กระทั่งผมได้ยินเขาพูดผมก็เตือนเขา เพราะอะไรรู้ไหมครับเราไม่ใช้ในบ้าน เราไม่ควรจะมีในบ้านเรา เราไม่ควรจะเอาสิ่งที่ไม่สุภาพเข้ามาในบ้านของเรา ในคริสตจักรเราเช่นกัน ในชีวิตเราเช่นกันพี่น้องครับ อาจารย์เปาโลบอกว่าจงหมายความว่าอาจารย์เปาโลบอกสิ่งนี้เราจำเป็นต้องมี ในชีวิตของพวกเรา เราจำเป็นต้องมีในคริสตจักรของพวกเราเราจำเป็นต้องมีในครอบครัวของพวกเรา ซึ่งสามสิ่งนี้พี่น้องครับ มันจะช่วยเรา มันจะช่วยเราที่จะมีครอบครัวที่ดีขึ้น ในคริสตจักรที่ดีขึ้น และตัวเองก็จะดีขึ้นด้วย อย่างอย่างแรกครับเราทบทวนนิดนึงนะครับอย่างแรกก็คือจงหยุดทุ่มเถียงกัน ในบ้านในคริสตจักร ในครอบครัวนะครับสิ่งที่สองคือจง ชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา สิ่งที่สาม จงสุภาพอ่อนโยน สามสิ่งนี้พี่น้องครับมันจะช่วยเรา ในครอบครัวผมเชื่อว่าผมว่าในเช้าวันนี้แค่เราจำเอาสามอย่างเนี่ย และนำไปใช้ในครอบครัวเรา ผมเชื่อว่ามันจะดีขึ้น การทะเลาะกันก็จะน้อยลง การทุ่มเถียงกันก็จะน้อยลง และมันจะช่วยเราครับคริสตจักรของพระเจ้าจะดีขึ้นครอบครัวเราจะดีขึ้นชีวิตเราจะดีขึ้น และผมหวังว่ามันจะช่วยเรา เพราะอะไรรู้ไหมพระเจ้าใกล้จะมาแล้ว เราถามตัวเราว่าเราสรรเสริญพระเจ้าไหม เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าไหม เราเป็นลูกที่คนทั้งปวงบอกว่าเราอ่อนโยนไหม เราเขาเขาบอกไว้ว่าเขาเป็นคริสเตียนที่ดี คริสเตียนที่รักกันคริสเตียนที่อ่อนสุภาพ หรือเขาบอกว่าโอ้คริสเตียนเป็นแบบนี้เหรอ ซึ่งแบบนี้เหรอคือแบบที่ไม่ดี ซึ่งมันไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เราเป็นสามสิ่งนี้เช้านี้จงหยุดที่จะทุ่มเถียงกัน จง ชื่นชมยินดีในพระเจ้าทุกเวลาและสุดท้ายครับจงสุภาพอ่อนน้อม อ่อนโยนต่อกันและกัน นี่คือสามสิ่งที่ผมเชื่อว่าจะช่วยเรา หวังว่าจะช่วยเราที่เป็นคริสเตียนที่ดีขึ้นแล้วก็ เป็นลูกของพระเจ้าที่ดีขึ้น และในครอบครัวเราด้วยก็จะดีขึ้นในชีวิตของเราเราเริ่ม